เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงอยู่ช่วงนี้นะคะเรื่องจริงอยู่นะคะ อย่าส่งมุกอะไรตลกตลกนะวันนี้จะมาในลุคสวยๆนะ
ทำไม ส่งเองนะเสื้อขาว
วันนี้จะขายสวยวันนี้ไม่ขายตลกนะคะวันนี้ หลังๆนี้
สวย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 
เป็นสาวตลกไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าผู้บ่าวเนี่ยจะชอบผู้หญิงอารมณ์ดีไงใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะผู้หญิงอารมณ์ดีเนี่ยผู้บ่าวจะชอบนะคะ จังใดล่ะหน้าเวทีเนี่ยจังใดล่ะ คือไทยส่วนเอาแถหนาเวทีนี่ คุณรู้จักไหมส่วนน่ะ ส่วนคือเสยเสยอ่ะ
มันช้อนมันช้อน
ใครไปเบิ้งนี่มันเห็นหยังเคยนี่ เห็นหน้าบ่เคยถามแน่ อ๋อเขาบอกว่า ยืนเขาจะถ่ายส่วนเขาซูมหน้าค่ะสั่นนะคะเขาซูมหน้าอยู่นะคะ จ้านะคะโอ้ยเมื่อกี้นี่นะหน้าเวทีนะ ให้ซอยจู
เขาไม่ถูกนะครับผมชอบมากผมชอบ
ผู้ใดล่ะให้ซอยจูน่ะนะ บอกเลยว่าอันนี้ถือว่า
ของโปรด
ของโปรดติดตามกันจริงนะคะเพราะมีนตราอินทิราเนี่ยนอกจากฉายานักร้องแล้วนะคะหนูยังมีฉายาหนึ่งนะ สาวน้อยซอยจูเลย
ซอยจุซอยจุ
นะคะ ถูกใจมากๆขอบพระคุณมากๆนะคะจริงๆอะไรก็แล้วแต่วันนี้ยื่นให้ด้านหน้าเวทีนะคะพวกเราดีใจและชื่นใจเสมอนะคะในวันนี้นะจ๊ะ อ่ะงานเพลงต่อไปนะคะ ร่วมร้องด้วยกันกับพี่มนแคนแก่นคูนนะคะ ว่าที่นี่เมื่อนี้มีตายที่ล่ามาผู้เดียวนะคะเพลงต่อไปชื่อเพลงว่ายังฮักไผอีกได้บ่ วันนี้หนูมาคนเดียวนะคะรบกวนพี่น้องที่นี่ช่วยกันร้องดังๆเป็นพี่มนแคนหน่อยจะได้ไหมจ๊ะ มอบให้กับคนอกหักทุกท่านในวันนี้ยังฮักไผอีกได้บ่ค่ะ ร้องได้ช่วยกันนะคะ ดีกรีที่เทลงแก้วบอกอายเทแล้ว เจ้าบอกสิเอาน้ำตาใส่แทนโซดาลองเบิ่งจากเทือ เห็นเจ้านั่งเฝ้าคนเดียวหมู่เขามาเที่ยวมองแต่คุณ มาขี่คอกันหลายเทื่อ นั่งรอประจำทำใจทุกที หลายเทื่ออายได้ยาก ยามเจ้ากลับบ้านบ่ได้ แก้วเหลือเกิน จนอดบ่ได้ ได้บ่ ให้ความ ไปเลยไปเลยข้างหน้าเวที เจ้าจังมานั่งร้องไห้ สิเป็นสิตายป่านนี้ก็เป็นตาสวงก็เป็นตาเสือจักหน่อยนาที ซอยได้อยู่บ่ ดี ใจเจ้า ยังฮักไผอีกได้บ่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังบ่มีทางให้ใจฟื้นขึ้นมาได้เลย ให้เขาเบิดใจเขายังทิ้งน้องใส่อ้ายเอ้ย ใจน้องพังคักอีหลี ให้เขาเบิดฮักอยู่อ้ายหัวใจ แต่สิ่งที่เขา แต่ใจอ้ายเฮ็ดได้ ขอบคุณอ้ายหลายน้องรู้สึกได้ในความ จะซอยได้อยู่บ่ ดี แค่อยากจะมีวิธี ส่งใจดวงนี้ ใส่ มันซอยได้อยู่บ่ดีกรีน่ะนะ เบิร์ดเท่านั้นเบิร์ดเท่านั้น ขอบคุณหลายๆค่ะ ตอนนี้ร้องได้ช่วยกันนะคะทุกคนจ๋า ไอ้คนบ่ฮัก เจ้าจังมานั่ง น่ารักที่สุด สิเป็นสิตายป่านนี้ก็เป็นตาสวยก็เป็นตาสวยจักหน่อยนาที ซอยได้อยู่บ่ ดี ใจเจ้านี้ ยังฮักไผอีกได้บ่ บ่อยากเป็นจังซี่ดอกน้องอ้ายเข้าใจ ให้สร้างฮักอ้าย ได้บ่
เฮ้ยขอระวังเกียรติกันนะ
ไม่ยังดีกว่าเนี่ย เฮ้ย
ขอ
ขอบคุณค่ะ
น้องสาว